ครับคือเทศกาลหุ่นฟางโคราชครั้งที่2นะครับ จัดจาก ชมรมศิลปะชิมช็อปผลิตภัณฑ์ของดีท้องถิ่น นะครับผม วันนี้เสนอในหัวเรื่องนะครับ โลกหลังโควิดกับชีวิตที่สมดุลนะครับ วันที่ 1 กันยา 2565 เป็นต้นไปนะครับณศูนย์การศึกษาหนองระเวียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับสวัสดีครับผมชัยนันท์แสงทองวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์การศึกษาหนองระเวียงนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นการจัดกิจกรรมเทศกาลหุ่นฟางที่ทางจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับ ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา โดยเราทำความร่วมมือกับมทรอีสานครับจัดกิจกรรมปีนี้เป็นปีที่2ที่มีเทศกาลหุ่นฟางเพราะว่าจังหวัดนครราชสีมาได้ประกาศตนเองเป็นเมืองศิลปะนะครับแล้วเราก็อยากจะให้ชุมชนนะครับหรือประชาชนได้เข้าถึงกับงานศิลปะประกอบกับในเรื่องของชีวิตทางด้านการเกษตรเราจะมีหุ่นเราจะมีฟางอยู่นั้นฟางนี่สามารถที่จะมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมให้กับจังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมาจะเป็นเมืองศิลปะ ได้รับการประกาศให้เป็นเมืองศิลปะจากกระทรวงวัฒนธรรมมีอยู่3เมืองคือกระบี่ เชียงรายและก็นครราชสีมา ก็สอบถามว่าเอ๊ะเนี่ยเราจะทำยังไงให้ชุมชน ได้เข้าถึงกับงานศิลปะเพราะว่าเราจะต้องทำงานประติมากรรม ตอนที่ผมอยู่บ้านนอกเราก็จะเห็นหุ่นฟาง แต่เขาไม่ได้ทำแบบนี้เขาจะทำเป็นเอามัดแล้วเพื่อที่เป็นหุ่นไล่กา แต่พอไปเห็นของญี่ปุ่นก็จะมีหุ่นไล่กาเหมือนกันแต่จะมีการแต่งใส่เสื้อผ้าเข้าไป มันก็เพิ่มความน่ารักเข้าไปเพราะฉะนั้นพอไปเห็นอาจารย์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องคิงคองเรื่องโอ้เนี่ย ทำช้างด้วยตอนนั้น ก็เกิดไอเดียว่าเดี๋ยวเราจะต้อง มาทำกิจกรรมอะไรเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ทำให้ประชาชนได้เข้าถึงคำว่าศิลปะ นะครับเพราะว่าเกิดสถานการณ์โควิดแล้วก็ปิดไปและปีนี้นะครับเราใช้หัวข้อนะครับว่าโลก หลังโควิดกับชีวิตใหม่อันนี้ก็คือเป็นธีมของการจัดงานที่ทางจังหวัดนครราชสีมาซึ่งในปีนี้นะครับมี สถาบันการศึกษานะครับ10 สถาบันจากทั่วประเทศ รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ มาร่วมจัดกิจกรรม ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้นี่ผลงานอย่างที่เราเห็นนะครับ มีพัฒนาการ อย่างสวยงามเพิ่มทักษะมากขึ้นนะครับ ว่าศิลปะนี่จริง ๆ แล้วมันอยู่กับวิถีชีวิตของชุมชนอยู่แล้ว เพราะว่าโดยสายเลือดของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นช่างนู้นช่างนี้ ช่างทอผ้า ช่างทำบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเขามีความรู้เหล่านี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามาสร้างสรรค์เอาไอเดีย เอาเรื่องของงานศิลปะเสริมเข้าไป ชุมชนเขาทำได้อย่างที่เราเห็นผลงานแต่ละที่เนี่ยแต่ละชุมชนที่ทำเนี่ยโอ้ฝีมือทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เป็นการใช้จินตนาการ แล้วก็เป็นงานฝีมือ คนไทยฝีมือไม่แพ้ชาวต่างชาติอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของงานทางด้านฝีมือศิลปะ ต้อง ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่มีบุคลากร แล้วก็เราถ่ายทอดให้ศิลปะเข้าถึงกับชุมชน แล้วก็สามารถส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วย
สวัสดีอาจารย์โอเล่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการหุ่นฟางหน่อยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ความจริงโครงการหุ่นฟางของเราก็ จัดมาเป็นครั้งที่2นะครับ เราก็ได้ความร่วมมือจากชุมชนที่อยู่ รอบๆหนองระเวียงเนี่ยนะครับ แล้วก็มี อุดมศึกษาปีนี้เราเชิญมา10 ทีมนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่ในพื้นที่ตรงนี้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการสร้างสรรค์งานหุ่นฟางด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ พี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนโคราชหรือว่าคนต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เพราะว่า ท่านจะได้เห็นงานหุ่นฟางที่หลากหลาย ในรูปแบบทั้งของประชาชนทั่วไปและของอุดมศึกษานะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว แอดมินพาไปฝั่งนู้นนะครับ งานของอุดมศึกษาน่าสนใจมากครับผม
ขอบคุณอาจารย์ครับ
การ คนที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วอะฮะเรื่องทางด้านจิตใจหรือว่าร่างกายที่เข้มแข็งแล้ว
บอก เขามาทางนี้หามุมหนึ่งมาทางนี้มาทางนี้
ครับก็เหมือนกับว่าเอา
เขาจะไปถ่ายข้างหลังเขาทำไมล่ะ
หลักการเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดใช้เศรษฐกิจพอเพียงใช่ครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยชีวิตสมดุลขึ้น
มานี้
มันก็จะไล่จากตรงนี้ฮะตรงนี้ก็มองลงมาข้างล่างเหมือนกับว่าถ้าเรา ติดเชื้อหรือไม่ติดก็แล้วแต่เราต้องทำจิตใจให้เหมือนกับสิ่งตรงนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีอีกตัวหนึ่งที่ปรับภาวะสมดุล
เราคือ ความสมดุล อะไรนะโควิดชีวิตสมหลังโควิดชีวิตสมดุล
เหมือนกับจริงๆก็คือเหมือนท่อออกซิเจนอย่างนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวที่เป็นท่อตรงนี้มันก็จะมาต่อกับตรงนี้ขึ้นไป ครับผมอันนี้แกบครับผม แน่นครับเพราะว่าดินเวลาแห้งมันจะอยู่ แล้วก็
ถ้ามันเจอฝนมันจะยังไง
ถ้าเจอฝนแล้วเนี่ยมันก็จะ เป็นลักษณะหินแต่
ไม่มันจะพังลงมาไหม
ไม่ฮะเพราะว่าตรงนี้มีโพรงและโดยธรรมชาติของดินเหนียวเนี่ยเมื่อมันแห้งแล้วนะมันเจอฝนมันออกแค่ข้างนอกแต่ข้างในเนี่ยจะจับตัวเหนียวแน่นมากเลยไม่หลุดแต่ถ้าเกิดเป็นดินทรายนะฮะมันจะหลุด อันนี้มันเหมือนกับคล้ายกับดินดาดเกวียนนะครับ
อืม
พอเป็นลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าแข็งเป็นไต
ค่ะ
เคยเห็นการสร้างยุ้งข้าวสมัยก่อนไหมยุ้งข้าวสมัยก่อนเนี่ยแบบเดียวกันเลยฉาบครับผม
อ่า ใช่ ใช่
กับไม้
ใช่ครับ
อ่า
เอามาผสมกัน
ใช่
ครับ
คือเราดูภายนอกเจอฝนมันลอกจริงแต่ว่าธรรมชาติเนี่ยเวลามันเจอความชื้นอ่ะมันจะเริ่มเกาะตัวดินเหนียวกับดินเหนียว
นั่นน่ะ ตัวแน่นใช่ไหมอืม
ทีนี้พอเจออีกปั๊บมันก็แค่โดนแค่ผิวนอก แล้วก็จะคงอยู่ตลอดไป
อืม
เพียงแต่ว่าปีสองปีเราต้องมาดูแลอีกทีหนึ่ง แต่ว่าบางคนรุ่นหลังๆก็มองว่าเป็นภาระเลยเปลี่ยนเป็นสังกะสีมันก็เลยทำให้ บ้านดินให้กับ
โอ้พี่เขาถนัดเรื่องดิน
ฮะ
อืม
ก็แล้วก็ไปตามงานมูลนิธิอะครับผม
อืมค่ะค่ะ
ก็เผยแพร่สิ่งเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับผม
อืมดีค่ะ
ก็เลยมีสิ่งใส่เรื่องของธรรมะลงไปบ้าง
อืม
ในตัวครับผม
อันนี้น่าจะติดตั้งยากกว่าคนอื่นนะนั่น
เดี๋ยวรอรถกระ
ดวง
เราคาดหวังว่าการแบ่งปันกัน การให้กันมันเป็นสิ่งที่ เป็นวัฒนธรรมอันดีของสังคมไทย
ค่ะอืม
ตอนนี้อบตแต่ละที่ก็เริ่มพัฒนาได้ดีมากเลยนะท่านก็เห็นนะว่าเริ่มได้สัดส่วนผิวดีมากเลยอะครับต่อไปปีต่อไปผมว่าเขาก็จะเก่งแล้วก็อาจจะได้ลำดับที่ดีขึ้นนะ
ดีดีดีค่ะดี ดีเมื่อกี้ใช่
ก็จะเก่งเหมือนเรา
โอ้ไม่แล้วพวกเราก็ทำหน้าที่ระดับหนึ่งแล้วต่อไปก็ให้รุ่นน้องต่อฮะเพราะว่าอย่างน้อยเราได้เรียนรู้ระดับหนึ่งแล้วคนต่อไปเนี่ยต้องรุ่นหลานรุ่นลูกเนี่ยมันต้องต่อมันจึงทำให้
อืม
เด็กๆเยาวชนโคราชเข้มแข็งแล้วก็ทำให้
เนาะจะได้มีความรู้เรื่องศิลปะด้วย
ใช่ แล้วก็พวกนี้ก็ใช้งบไม่มากแต่ว่ามันสร้างสรรค์ได้เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์กับโลกปัจจุบันนี้ด้วย